โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้ทาง Free Fire เขาได้อัปเดตกิจกรรมมาใหม่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมหมุนแปดทีนะครับ ก็ลองไปดูนะ เป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดนักแรปเปอร์นั่นเองนะครับ แรปเปอร์หนุ่มเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูชุดนะ ชุดแบบโคตรแรเลยนะครับ ชุดมันพอได้นะ ผมว่ามันสวยอยู่นะครับ ชุดนี้นะ นี่นะเป็นชุดหนุ่มแรปเปอร์นะครับ ที่เขาเขียนทางเพจนะ ที่ผมไปดูมานะครับ แล้วก็จะมีไอวอลใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นไอวอลใหม่นะ สีแดงๆนะครับ แล้วก็จะมีรูปโล่อยู่ตรงกลางหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นรูปสายฟ้านะครับ ก็เป็นแดงดำนะครับ ก็มีสีขาวด้วย เออ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ กดเข้าไปเลยครับ ตรงกิจกรรมเนาะ อันที่สองครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะให้แบนสองอันนะครับ ผมก็จะแบนอันนี้เลยนะครับ ทุกคนต้องแบนนี้อยู่แล้วนะครับ ก็กดเลยนะครับ กดเลยนะครับ หมุนครั้งแรกก็จะหมุนเก้าเพชรนะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูแล้วกันนะครับ เอาหมุนเลย อ่า ไม่ต้องแจ้งเตือนอีกนะครับ ปึ๊บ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  ยังไม่ได้หรอครับ นะ ว่าแล้ว เห็นไหม ครั้งที่สอง สี่สิบเก้าเพชรมา หมุนเลยครับ ดูที่ว่าผมจะได้อะไร แต่กินปืน น่ะ ว่าแล้วครับ ครั้งที่สาม เก้าสิบเก้าเพชร อ่ะ ผมขอหมุนแค่สามครั้งพอนะครับ นะ เพชรผมก็จะมีด้วยนะ จึ๊บ อื้อหือ ว่าแล้ว ร้อยเก้าสิบเก้า ผมเพชรไม่พอนะครับ ก็หมุนแปดครั้งการันตีของแรนะครับ ก็สามารถมาหมุนกันได้นะครับ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นกิจกรรมโทเทนไอติมนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถไปสังหารคนได้นะครับ อันนี้ผมก็เคยบอกไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ลองไปหาดูนะในช่องผมนะครับ มาครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ประกาศนะ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีกระเป๋าแจกฟรีด้วยนะครับ แล้วก็กดหมุนไปเลยครับ อ่า หมุนไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้กระเป๋าไหม เฮ้ย ได้กระเป๋าแล้วครับท่านผู้ชมนะ ผมได้กระเป๋ามาแล้วนะครับ ผมก็ต้องหมุนต่อเลย อาจจะได้ร่มชูชีพนะ โอ้ยังไม่ได้ครับ ส่วนมาก อัน อันล่างนะครับ ตรงช้อปปิ้งนะครับ มันก็จะเป็นของแรเนาะ ของที่เราอยากได้นะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกไอติมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองมาทำกันดูได้นะครับ อ่ะ ลองกดทำนะครับ ก็แบบนี้ แบบนี้นะครับ ลองดูครับ นี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีคำอะไรให้เราอ่านนะครับ เราก็ลองอ่านกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ